ตื่นเต้นมากกับการที่เราอะได้เจอร้านร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านที่เป็นโอมากาเสะที่แรกแล้วก็เป็นที่เดียวในจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราอยู่ในช่องเจียเจีย Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ตื่นเต้นมากกับการที่เรามาเที่ยวครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเราอะได้เจอร้านร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านที่เป็นโอมากาเสะที่แรกแล้วก็เป็นที่เดียวในจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ แล้วเจียก็จะมาลองกันค่ะ เราจะมาลองกินกันนะคะว่าโอมากาเสะที่นี่จะอร่อยและเด็ดแค่ไหนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้มากันสองคนผัวเมียนะคะ เรามากับทีมงานด้วยนะคะ เราจะพาทีมงานมาเลี้ยงโอมากาเสะค่ะ
มีเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยเห็นว่าใครอยากกินโอมากาเสะนะ
ทำไม ไอตาลบอกเหรอ
เออ
ตาลบอกว่าอะไร
อยากกินโอมากาเสะอ่ะ
โอ้อยากกินโอมากาเสะก็เลยแบบอุ้ยทีมงานก็แบบทำงานให้เราหนักเหน็ดเหนื่อยก็แบบทุ่มแรง่ให้จัสมีโอมากก็เลยเออช่องเจียเจียเดี๋ยวก็ขอเลี้ยงแล้วกันอะไรเงี้ยจะบอกว่าที่เนี่ยนะคะ
เออ ใช
ก็คือเป็นที่แรกในเชียงรายด้วยนะคะ ที่จัดเป็นคอร์สนะคะไปค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือคำแรกของเรานะคะ วันนี้ที่เราจองมาทั้งหมดนะคะ ก็เป็น สิบหก คอร์สนะคะ อันนี้คือทามาจินะคะ นี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะทามาจิเหรอ
ทามาดอน
ไม่ใช่
ยังไง
อืม
อร่อยปะ เป็นไง
อร่อย
อันนี้คือคำแรกของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยแล้วก็เด็ดแค่ไหนนะคะ กินยัง
กินแล้ว
เป็นไงบ้าง อร่อยไหมอันนี้อะไรอะทูน่าเหรอ
อร่อย ไม่ใช่
อะไรอะ
ทามาจิ
ทามาดอน <laughs> ทามาจิเงี้ยเหรอ
ทามาจิ
เดี๋ยวเราลองชิมกันนะคะ อืม อร่อย
ยัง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 มันเหมือนลิ้นเลยนะ
อืม
เนี่ยดูดิลองเอาลิ้นเอาเขาบอกว่าการกินก็คือการกินให้เร็วที่สุด
อืม อืม อร่อยอะ
มา
อันนี้
อร่อย
อะไร
ปลาแดงมาแดงเป็นปลาปลามงคลของญี่ปุ่นคืองานแต่งงานงานปีใหม่มาเขาจะทำซาชิมิไม่ก็เป็นอาหารจานที่ทำจากตัวเนี้ย
มาก เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูลองดูคำที่สองกันนะคะ
คลาสสิกตั้งแต่สมัยเอโดะแล้วครับที่เขาเขาใช้ใช้เป็น
อุ้ยทุกคนอันนี้คือคำที่สองของเรานะคะนี่โอ้ยน่ากินมาก อืมอืมตัวกินอืมตัวกินแล้วเดี๋ยวเขาไม่ครบสิบหกคำนะ
เขา เขาขอกินได้ไหม
<laughs> นี่นะคะนี่คือคำที่สองของเรานะคะ เราลองชิมดู อืมอืมอร่อยมากค่ะ
อ๋อ
ผ่านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่สามกันต่อค่ะ ไปดูเรื่อยๆเลย นี่นะคะ นี่คือคำที่สามนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้โทคิชิราสึครับ
อันนี้คือ
ชิราสึจะเป็นลูกก็คือเป็นลูกของปลาแซลมอนครับตัวเนี้ย
โท อ๋อ อันนี้คือโทคิดิชิจะชูชูทุยนะแบบนะคะ อันนี้คือลูกของแซลมอนนะคะ แล้วก็ต้องกินเร็วๆ ให้กินให้อร่อยของเชฟเขาบอกว่าต้องกินเร็วๆ ห้ามพูดมากด้วย
พูดได้ครับไม่เป็นไร
อืมอันนี้อะไรทูน่าเหรอ
มีทูน่าครับอากามิ
อืม
อะไรนะถ้าเป็นรุ่นใหม่โบราณ
ถ้ารุ่นเก่าอ่ะเขาไม่พูด
เขาจะวางแล้วเขาจะจะอย่างเงี้ยเขาจะมองหน้า
อ๋อแล้วก็กิน
แล้วก็จะกินเสร็จแล้วพอยักหน้าเสร็จผมก็ปั้นต่อเลย
อ๋อเนี่ยเวลาตัวจะกินเนี่ยเขาก็จะมองหน้าตัวเงี้ย
君の虜になってしまえばきっと。
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
ยังไม่ได้แดกเลย
คำที่สี่ของเราค่ะเราจะไม่ยอมแพ้ ต่อความยากลำบากนี้ฟับอื้อหือ ชิว
อื
ชิว
ม อือหือ
ชิว
อือหือ
การกิน
จะไล่จะไล่รสชาติจากจืดไปก่อนแบบ
กินแล้วนะคะทุกคนหนึ่งสองสามอ่ะ
คำคำนี้จะเริ่มมีอูมามิแล้วนะครับอูมามิคำนี้จะมีรสชาติที่มันออกหวานๆอ่ะตัวนั้นอ่ะคือรสอูมามิครับที่เขา
อร่อยมาก
อ๋อ
บอกที่เขาพูดถึงกัน
ครับคำนี้คืออะไรนะครับเชฟ
ชูโทโร่ครับเป็นท้องทูน่า
อร่อยอ่ะตัวอร่อยเนาะ
คำเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
เออเขาก็เขาก็ชอบเหมือนกันคำเมื่อกี้ชูโทโร่
อันนี้ก็น่าจะอร่อย นี่คือชูโทโร่นะคะนี่คือคำที่ห้าของเรานะคะทุกคน อันนี้คือท้องท้องแซลมอนนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองมา
คุณหมอเขามาทานแล้วเขาแบบทานคอร์สพิเศษของผมแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ถ้าผมไม่รู้จักเจผมก็กินไม่
กินกันดูค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะไปค่ะชนค่ะ อื
แค่
ม
จับขวดก็เมาเออคือนี่โอ้โหแสดงว่าของดีจริงครับแค่จับขวดก็ไปแล้วอ่ะมากินคำนี้พร้อมกัน
อืมอร่อยอ่ะ อร่อยจ้ะ มาเรามาชนกัน
เราให้ลง เดียวอืม
ค่อยๆกินนะครับก็จะค่อยๆค่อยๆเอา
อร่อยไหม
อืม อร่อย
ท้องข้างบนรวมให้มันเป็นหนึ่ง
อืมอร่อยนะโคตรดี
ให้
อร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ให้อาริกาโตโกเซมัส
อืม
ที่เขาชอบบอกว่าอันนั้นนะอะไรนะพี่มีกาโต้นะแปลว่าอะไร พี่มีกาโต้นะแปลว่าอะไร
อันนั้นมันเป็นเพลงคนใช่ไหมครับ
ทำ ครับ
อ่าต้องเขาต้องพูดว่าอะไรนะครับ
คำไป
คำไปคำไป
ครับ
อะไรนะพี่คำฝัน
คำไป
สปาย ไม่ใช่
คำ
คำปลาย
คำไปคำไป
ไปไม่ใช่คำไป
คำฝันนี่นอกเอ้ยข้าวปั้น
ว้ายหมดหมดนะเนี่ยต้องต้อง
คำปลายค่ะ
แก้ว
คำปลาย
แก้ว ไปตามแก้ว
ชีส
อ่าพี่นะอ่า
เธอปกติเขาไม่กินเหล้า
ฮะ
ปกติเขาไม่กิน
อาจีครับ
มันกินเพื่อเพิ่มรสชาติ
อันนี้เป็นปลา
โอ้ขมมากทีละ
พันธุ์ซาบะครับพันธุ์ซาบะมันดองมาครับดอง
ปกติเจียไม่ดื่มนะคะทุกคน
อ่า
เออมันได้รสมากขึ้นเนาะ
หืม นี่ยังไม่ได้กินซูชิเลยนะ พี่ผมงงเลยเออเลื่อนรถได้มากขึ้นนะกูยังไม่ได้กินซูชิ
ก็จะมาทานนะคะคำที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะก็คือ
เหล้า ดีไม่ดีอะครับอยู่ที่น้ำครับการผลิตซึ่งน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญ
จะบอกว่าที่นี่รสชาติเด็ดมาก แล้วก็ราคาเอื้อมถึงนะคะ
ถ้าเป็นน้ำแร่พวกเหล้าแพงๆอ่ะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เขาใช้ธรณีเบียร์
หัวคนละสองสองพันกว่าบาทค่ะ นี่รวมแวตแล้วนะ ไปค่ะกินค่ะ อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อยอ่ะ
เป็นไงรสชาติแบบเพิ่มขึ้นไหมมันเป็นน้ำแบบน้ำอมฤตเป็นน้ำแบบน้ำวิเศษใช่แบบว่าถ้ากินน้ำนี้เข้าไปปุ๊บจะทำให้รสชาติทุกอย่างดีขึ้น
อุ้ยคำนี้เป็นอูนิค่ะ
โหพี่เจียวข้าวโปรดพี่เจียวเลยอ่ะ
อุ้ยเป็นอูนิด้วยอ่ะทุกคนตื่นเต้นด้วย
พี่เจียชอบจัดเลย
ต่อด้วยอูนินะคะ อูนินี่จะบอกว่าเป็นของโปรดของเจียมากๆเลยนะอุ้ยเธอต้องรีบกินต้องรีบกินหนึ่งสองพร้อมไป
โอ้ตัวไม่กินอ่ะ
อืม
อืม อืมเป็นไง
ทุกคืนวัน คอยจ้องไปจน
เออ
อร่อยมากอ่ะ อันนี้ต่อด้วยคำต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น อันนี้ปลาหมึกเหรอคะ
ปลาหมึกครับ
อืม นี่ปลาหมึกนะคะ ไปค่ะ หนึ่ง สอง พร้อม ไป อืม
อร่อยทุกอย่างเลยตั้งแต่มานั่งเนี่ยชอบทูน่าชอบชอบทุกอย่างเลยมาก
โอ้ ชอบทุกอย่าง อร่อยมาก
แนะนำครับที่เชียงรายนะครับอย่าลืมมากันได้นะครับผม Sushi Yanagi นะครับผม
อร่อยมาก
นี่เลยมีจับได้ที่โตยามะที่เดียว
จะบอกว่าเด็ดมากค่ะที่นี่ อร่อยสุด
ในโลกนี้มี
มาคำไป
ๆ มาคำปลาย
ไป คำไป
อุ้ยไม่ได้ ต้องคนดีๆ
โอเค
คำปลาย
มอส โอเค อะไรวะ มันเป็นน้ำอมฤต
อุ้ยตัว ตัวกินขิงหมดเลยเหรอ
สมสมอ้าว
จะบอกคำปลาย คำปลายแก้วนี้แบบ <coughs> ปกติไม่กิน
ดูน้ำเป็นยังไง
อันโมครับตับ
อันนี้คือเป็นกุ้งขาวนะคะไปค่ะ
ทานแต่ตอนเขาก็ไหล
นี่เพื่อความอูมามิเราต้องกินเข้าไปเลยค่ะ
ลงไป เมาไป
อืม
เมา
อูมามิค่ะ
ตับปลาอังโกะครับ
อันนี้คือตับอะไรเหรอคะ
ตับปลา
ตับปลาอังโกะครับ
อ๋อ
อังกบไงเป็นไง
ปลาปลาที่แบบมีไฟแล้วแบบหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียด
อ๋อ ที่มันจะมีไอ้
ใช่ใช่
อ๋อเคยเห็น
มีทะเล
ปลาทะเลลึกโอ้โห อ๋อนี่คือเนื้อของมันเลยเหรอครับ
ตับครับตับ
ตับโอ้โห
ตับ
โห ไม่ใช่เนื้อนะ ตับเลยนะ
ถ้ากินแล้วรสชาติมันจะดีขึ้นต้องกิน
เขาฟาร์มนะครับมันไม่ได้เลี้ยงมาเอาตับ
ตัวมาโอมากาเสะทีนึงตัวต้องกิน
ตัวเขาจะ
เนี่ยนี่เรากินพร้อมกัน
มา
ใส่แล้ว
เราต้องชนกันตัว
ค่อยๆครบตรงร่วงอ่ะ
นี่ เราเขาขอถ่ายสตอรี่อยู่นะ
โอ้โหกว่ามึงจะถ่ายสตอรี่
ไม่ไม่ไม่
อันนี้กาโต
อืมอ่าชนค่ะ ไปค่ะ
อร่อย
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะทุกคนแบบเป็นตับอะแล้วรู้สึกแบบ
อันนี้
หวานหวานอะ
เนียวกะนะครับเป็นดอกไม้ที่
อืมแปลกๆว่ะตัว
ตัวดอกไม้ญี่ปุ่น
ใช่เหรอ ไหนตัวดูดิเอาให้กล้องดูดิ
คล้ายกับดอกขิงดอกข่าครับแต่ว่า
ตัวเอาให้กล้องดูหน่อยดิ
อ๋อ ทุกคนครับนี่คือดอกไม้ญี่ปุ่นนะครับเชฟบอกว่าจะคล้ายๆกับดอกขิงดอกข่านะครับอันนี้ดอกไม้นี้เชฟดองเองใช่ไหมครับโอ้เราจะลองชิมรสชาติ อืม
เป็นไงบ้าง
ลองชิมดู ยังไง
อร่อยดี
ตอนนี้ก็เป็นร้านแรกเหมือนกันนะที่เราเคยเราอยู่เชียงรายมานานมากครับ
ใช่ไม่เคยกินเลยอะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยครับอยู่มาห้าปีก็ไม่เคยได้กินโอมากาเสะที่ไหนนะใช่
ใช่ ปกติกินแต่ร้านอันนั้นน่ะอะไรนะ
ที่เป็นร้านชูชิปกติอะครับอยู่ใช่โอชิ
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับ
จะบอกว่าร้านนี้อูมามิมาก นี่คือคำที่อะไรก็ไม่รู้แล้วนะคะอืมจะบอกว่าอิ่มมากอิ่มไหม
ใช่เริ่มจุกๆนะ
<laughs> อิ่มมาก อืมอร่อยเป็นไงบ้างครับข
ยังไม่ได้กินครับ
ี้แตก <laughs> อื
อื
ม
ม
อืม
อร่อยไหมครับ
อืม
เฮ้ยดูดูสายตาดิตาหวานเลยนะเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น อาริกาโต
อร่อยมาก
อร่อย
แนะนำเลยร้านนี้เมนูนี้นะคะพี่เขาชอบมากและพี่เขาก็คือทำนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้คือเป็นเมนูของจากโตเกียวนะคะพี่เขามาจากโตเกียวค่ะพี่เขาบอกให้รีบๆทานเดี๋ยวก่อนที่มันจะเย็นอันนี้คือเป็นเนื้อวากิวนะคะเราจะกินเลยหนึ่งสองพร้อมไป
ครับ ว้าว
อืม อร่อยมาก
เป็นไงครับ
ทุกคนคะอันนี้คือคำสุดท้ายของเรานะคะครบแล้วค่ะสิบห้าคำใจอิ่มประมาณคำที่สิบแล้วอะ
เขาแบบอิ่มมากเลยครับตอนนี้
อิ่มไหมอิ่มมากๆเลยเนี่ยค่ะเขาบอกว่าให้กินสีชมพูก่อนทูน่าก่อนมาลองชิมกันนะคะไปค่ะ
อืม
อืม
ก็ตามด้วยนั้นต่อ
ต่อเลยเหรอ
ครับใช่
ใช่เหรอ อืม
กินดู ว้าวอูมามิ
อืมอร่อยแทน เป็นไง
รสชาติดี
อืมอืมพี่เขาเอาเค้กมาวางแล้วต้องกินอันไหนก่อนคะสองนี่เหรอ
นี่ก่อนครับ อันนี้ปิดคอร์ส อันนี้เป็นของหวานครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งในคอร์ส
อืม อืม
เห็นไหม
นุ่มมาก อร่อยมากเราต้องชอบนั่นแน่
นี่เป็นเมนูที่
อืมอร่อยแปลกๆอ่ะมันนุ่มๆอ่ะเขาชอบเหมือนฟองน้ำเลยอ่ะ
ว่า
<laughs> อร่อยมาก
ลองชิมดู
เห็นไหมมันเหมือนไม่ได้กินอะไรอ่ะมันนุ่มมาก
เออ เออมันนุ่มไปอ่ะ ว่า
ไม่รู้สึกใช่ไหม
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย
นี่นะคะเราจะลองกินอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นของหวานนะคะเราจะกินกันค่ะ อุ้ย
อืมเป็นชาเขียว
อืมอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยว่ะตัววิปครีมชาเขียวอร่อยมาก
ใช่เป็นชาเขียว โอเค
สุดยอด อือหือ โอเคค่ะทุกคนวันนี้คลิปก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะพามาที่นี่เฉยๆค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเจียเจีย Channel ด้วยนะคะ ก็จะกลับมารังบังการทุยรอนบันการ
หลังวงการ
นั่นแหละค่ะทุกคนปวดหัว โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ รู้บ้างไหมว่าเธอมันร้าย เธอทำให้ฉันละลายอ่อนแอไปทั้งกายมันแพ้ผู้ชายแบบนี้ แพ้ไม่มีเหตุผล ยอมเป็นคนขี้แพ้กลายเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร